เราอยู่ที่
ฟุกุโอกะ
ฟุกุโอกะ
ฟุกุโอกะก็เฮียละฮะ
ฟุกุโอกะอีกแล้ว
สวัสดีครับ ใน อี พี นี้นะครับ จะเป็น อี พี ที่สองของเราแล้วสำหรับการ road trip ในภูมิภาค Kyushu อี พี นี้เราจะพาไปเที่ยวกันหลายที่เลย เริ่มต้นที่เมืองเบปปุกันครับ เมืองเบปปุตั้งอยู่ที่จังหวัดโออิตะ ภูมิภาค Kyushu เป็นเมืองที่โดดเด่นมากๆเกี่ยวกับน้ำพุร้อน มีน้ำพุร้อนหลักๆอยู่ทั้งหมด แปด แห่งนะครับ เราสามารถซื้อตั๋วแบบเหมาทั้ง แปด บ่อไปเลยก็ได้ หรือจะซื้อเข้าเฉพาะบ่อก็ได้เช่นกัน ตอนนี้เราอยู่ไหนฮะ
เราอยู่ที่
ฟุกุโอกะ
ฟุกุโอกะ
ฟุกุโอกะก็เฮียละฮะ
ฟุกุโอกะอีกแล้ว
เอ้ยลิง
เราอยู่ไหนครับ
เอาน้ำก่อนดีกว่า
เบปปุออนเซ็น
บ่อที่เรากำลังเทียบกันอยู่นี้ชื่อว่ายูมิจิโกกุ เป็นหนึ่งในแปดบ่อนรกอันโด่งดังของเมืองเบปปุ แต่ที่ยูมิจิโกกุนี้นะเป็นบ่อที่ใหญ่ที่สุดของบ่อนรกแล้ว คำว่ายูมิจิโกกุนั้นแปลว่านรกทะเล เพราะน้ำในบ่อนี้จะเป็นสีฟ้าโคบอลต์สดใส คล้ายๆกับน้ำทะเลนั่นเอง
เจ็ดชนิด
เฮ้ย เดี๋ยวกูแปลให้นะ เตือนอัคคีภัยจากภูเขาไฟในเมืองเบปปุ ชาวไทย เก้า คน
จากแปดร้อยสิบเจ็ดคน
ได้หนีเหตุภูเขาไฟระเบิดและมีน้ำพุร้อนพุ่ง
คนละเรื่อง
พุ่งเป็นโดมภูเขาไฟ
ไปเรื่อย
ในเมืองเบปปุ บ่อน้ำพุอุเมจิ มีชาวไทยชายสอง หญิงสอง ใส่เสื้อเชิ้ต
หมาหนึ่งตัวหมาหนึ่งตัว
หมาหนึ่งตัว ใส่เสื้อโค้ทสีดำได้ตายนะ ที่เมืองเบปปุนี้เพราะหนีไม่ทัน
และมีอีกหนึ่งคน ใส่เสื้อ เอ่อฮีทสีดำ ใส่แว่นตาคาดไว้บนหัว โดนภูเขาไฟลวกตูด
และเขาไม่ได้ตายเพียงแค่คนเดียว ยังมีหญิงไทยอีกสองคนที่หนีไม่ทันเนื่องจาก
คนหนึ่งตัวเล็ก คนหนึ่ง
ตัว
ตัวใหญ่ คนตัวใหญ่ใส่เสื้อสีดำ คนตัวเล็กใส่เสื้อ
ตัวสูง
สี สีเนื้อ
ตัวสูง
ทั้งคู่ใส่แว่น และ
ตัวสูงเอาใหม่แต่คนหนึ่งตัวเล็ก
ทั้งคู่
คนหนึ่งตัวเล็กคนหนึ่งตัวสู
โดนไฟลวกตูดเหมือนกับหมาและ
ง คนหนึ่งตัวเล็กคนหนึ่งตัวสูงแก้ข่าวก่อน
จากไปอย่างสงบจบ
คนหนึ่งตัวเล็กคนหนึ่งตัวสูง
จ้าจ้าตัวเล็กตัว
หลังจากที่ศึกษาข้อมูลของยูมิจิโกกุจนเต็มสมองแล้ว เราก็ไปเดินเที่ยวรอบๆกันต่อ บริเวณรอบๆก็จะมีศาลเจ้าไว้ให้สักการะ มีบ่อน้ำสีแดงที่ชื่อว่าอาไกเกะจิโกกุ รวมถึงมีสระน้ำขนาดใหญ่และบ่อน้ำร้อนให้แช่เท้าลดอาการเมื่อยล้าด้วยครับ
ร้อนไหมครับมาดาม
ห้าคนดีขึ้น
ร้อนไหม ดีขึ้น เท้าแดงหมดแล้ว
ทำแหละ
ตอนสองสาวอาม่ายังเปิดประตูไม่ได้ จะมองคนที่ภายนอกเว้ย
ดูแล
มองท้องฟ้า มองท้องฟ้า
ดูแล ท้องฟ้าสวยเสียด้วย
พอออกมาจากบ่อน้ำพุร้อนนะครับ ก็จะมีคาเฟ่ตรงทางออกที่มีพุดดิ้งชื่อดังวางขายอยู่นะครับ รสชาติแปลกดีครับ หวานนิดนึง ขมนิดนึงครับ แปลกๆ แต่ก็อร่อยดีครับ หลังจากที่เราออกมาจากยูมิจิโกกุนะครับ เราก็เดินทางเข้าป่าเข้าธรรมชาติอีกครั้งหนึ่ง โดยเราจะไปกันที่เบปปุโรปเวย์ เดินทางแค่ประมาณ สิบสี่ นาทีเท่านั้นครับ จากยูมิจิโกกุ พอไปถึงแล้วเราก็ซื้อตั๋วทันทีเลยครับ แถวไม่ยาวมากครับ ใช้เวลาต่อแถวไม่นาน ส่วนการเดินทางบนกระเช้านะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาที ส่วนวิวที่เราจะได้รับก็จะแตกต่างกันไป ถ้าเราอยู่บนฝั่งซ้ายของกระเช้าในขาขึ้น ก็จะได้ชมวิวภูเขา แต่ถ้าเราอยู่ฝั่งขวาก็จะได้ชมวิวของเมืองเบปปุและอ่าวเบปปุ
สวัสดีเพื่อน
เมฆมันแบบ
ไปเร็วเนาะ
เข้ามาหาเราอะ
เมื่อเรานั่งกระเช้ามาถึงยอดสุดแล้วนะครับ เราจะได้เจอกับวิวแบบพาโนรามาเลย บนยอดเขาซูรุมิช่วงที่เราเดินทางจะเป็นช่วงเดือนธันวาคมนะครับ หรือว่าเป็นช่วงที่กำลังเข้าฤดูหนาวนั่นเอง บรรยากาศโดยรอบก็จะดูแห้งๆหนาวๆ แต่ว่าเบปปุโรปเวย์เนี่ยสามารถเที่ยวได้ทั้งสี่ฤดูเลยนะ จะมีบรรยากาศที่แตกต่างกันไป และบนยอดเขาก็มีศาลเจ้าเช่นเคย และยอดเขาบนเบปปุโรปเวย์เนี่ยก็ยังมีเส้นทางเดินชมธรรมชาติด้วยนะครับ เป็นเส้นทางแบบวงกลมสามารถเดินครบรอบได้ด้วยระยะทางประมาณเกือบๆเจ็ดกิโล แต่ว่าเนื่องจากเราใกล้จะหมดรอบของกระเช้าแล้ว บวกกับเราขี้เกียจด้วย เราก็เลยไม่ได้เดินไปจุดบนสุดนะครับ แต่ว่าแค่นี้ก็คุ้มแล้ว ไม่มีเหตุผลให้มองข้ามที่นี่เลย คู่ควรแก่การมาที่นี่สักครั้งครับ
โค้งสิ ไม่โค้งละ
หลังจากออกมาจากเบปปุโรปเวย์เราก็ถึงเวลาเดินทางเข้าเช็คอินที่พักกันแล้ว ซึ่งวันนี้เราได้เปลี่ยนที่พักจากโรงแรมเมื่อคืนก่อนนะครับ มาพักเรียวกังใจกลางเมืองเบปปุเลย ซึ่งที่นี่นับเป็นหนึ่งในที่พักที่ happy มากๆสำหรับทริปนี้เลยก็ว่าได้ แล้วเราพักเรียวกังอะคือละเท่าไหร่นะเรียวกังของเรา สี่ร้อย
แต่ค่าจอด
แต่ค่าจอดหนึ่งพันหนึ่งร้อย
เย็นเย็น
เยนเยน เฮ้ยเรียวกังของเราน่ารัก ไหนพาไปแนะนำหน่อยฮะ
เรียวกัง
เฮ้ยน่ารัก
คืนละ
สี่ร้อย และใกล้ๆกับโรงแรมก็ยังมีร้านอาหารที่อร่อยมากๆอยู่ติดกันอีกด้วยครับ ยอดเยี่ยมมากๆเลย ปูชามฮะ ดานี่ดานี่
อ้าวลืมห่อเลย
และในช่วงกลางคืนเราก็ออกมาเดินเล่นในเมืองเบปปุ ในตอนแรกเรานึกว่าเบปปุเป็นเมืองที่เงียบเหงานะครับ แต่ว่าพอเราออกมาจากร้านสะดวกซื้อตอนสามทุ่ม เมืองที่เงียบเหงามันก็กลายเป็นอีกเมืองไปเลย
ชุดกันหนาวตัวที่สาม
เช้าวันที่สี่ในประเทศญี่ปุ่นเช้านี้เราก็ออกมาเดินชมวิวทะเล
ก็เขา
ซึ่งอยู่ห่างจากที่พักของเราแค่ประมาณหนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นเอง ส่วนโปรแกรมช่วงเช้าในวันนี้ เราจะเดินทางไปเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องความน่ารักมากๆเมืองหนึ่งในญี่ปุ่น เมืองนั้นก็คือเมืองยูฟูอิน แต่ก่อนเราจะไปถึงยูฟูอิน มีสิ่งหนึ่งที่เราประทับใจมากๆก็คือ วิวระหว่างทางจากเมืองเบปปุไปยังเมืองยูฟูอิน เราจะได้พบกับภูเขาและทุ่งหญ้าสีทอง เป็นวิวที่ในตอนขับรถผ่านเราก็ชมกันแบบไม่หยุดปากเลย สวยจนแบบไม่รู้จะพูดยังไงให้พอ
ภูเขาใหญ่มากเลยครับ ภูเขาใหญ่เกินไปครับ ครับ โอ้ยอยากขึ้นไปเดินเลยครับ เขาหลวงไปเปล่าครับ
แล้วเราก็มาถึงแล้วครับ เมืองที่เต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมสไตล์ยุโรปยุคโบราณ ดอกไม้มากมาย และที่นี่ก็คือเมืองยูฟูอินฟลอรัลวิลเลจ ที่นี่นะครับก็จะเป็นเหมือนจุดช้อปปิ้งเอาไว้ซื้อของฝากมากมาย รวมถึงมีสัตว์อีกหลากหลายชนิดนะครับที่ให้เราไว้ให้อาหาร
เกาโชว์ด้วย เป็นงานจ้า
เพื่อนยิ้มเหรอเพื่อน
เหมือนมากเลย
หรือบางร้านก็ขายของที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อน
พลัง
Healing Tunnel ไหนทำดูดิ
นี่ค่ะ
เป็นไงคะ
แล้วมันพลังมา
เฮ้ย แล้วพลังมันมาไงมัน healing
แล้วผมมันลอย
เป็นซูเปอร์ไซย่าเหรอ และในส่วนของของกินนะครับ ที่นี่ก็เยอะไม่แพ้ที่อื่นเลย พวกเราก็ได้ทดลองกันไปหลายอย่างเลยครับ
เป็นไงคะ
อืม อร่อยไม่หวานมาก
หอมไหม ใช่แบบที่คิด
สิบเต็มสิบ ไหนกินโชว์หน่อยเร็ว อืม เป็นไง
อืม อืม
อร่อยไหม อืม คุณโล อืมอร่อยจริง
ความกรุ่นกรุ่น
และร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่โด่งดังของที่นี่เลย ใครมาก็ต้องแวะมากิน แวะมาถ่ายรูปกับคาเฟ่สโนปี้
ด้วย ありがとうございます
น่ากินมาก น่ากินมากฮะ
ใหญ่มาก
และหลังจากเราเดินผ่านยูฟูอินฟลอรัลวิลเลจมาแล้ว ตรงปลายทางก็จะมีอีกหนึ่งสถานที่ที่โด่งดังของเมืองยูฟูอิน ที่นี่ก็คือคิรินเลค ซึ่งช่วงที่เรามาก็ตรงกับช่วงใบไม้แดงพอดี คนก็จะค่อนข้างเยอะมากๆ แต่จุดนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งในภูมิภาค Kyushu ที่คนญี่ปุ่นนิยมมาชมใบไม้แดงมากๆ
อุ้ยตรงนี้สวย
หลังจากที่เราออกมาจากยูฟุอิน ในช่วงบ่ายเราก็เดินทางอย่างเดียวเพื่อที่กลับฟุกุโอกะ และเมื่อถึงฟุกุโอกะเราก็ทำการคืนรถเรียบร้อย และการเดินทางหลังจากนี้ก็จะเป็นการเดินทางด้วยรถสาธารณะอย่างเดียว เมื่อมาถึงฟุกุโอกะแล้วสิ่งแรกที่ต้องกินก็คืออิชิรันราเมงหรือราเมงข้อสอบ เพราะที่นี่ถือเป็นเมืองต้นกำเนิดของอิชิรันราเมงเลย original แบบสุดๆ แต่เราไม่ได้ไปกินร้านที่เป็นสาขาแรกนะ เพราะว่าช่วงที่เราไปสาขานั้นปิดปรับปรุงอยู่ ไว้เราจะมาแก้มือกันครั้งหน้า คนโง่ทำข้อสอบฮะ ขอดูหน้าคนโง่ทำข้อสอบหน่อยฮะ
มากุเนาะ
แล้วข้อสอบปะหนอ
ใส่สไลด์คอ
อินเสิร์ตฮะ ขอดูอิชิรันหน่อยฮะ
ข้อสอบที่ทำค่ะ ไม่รู้ถูกหรือเปล่า
ดีไซน์ใหม่หน่อยฮะ
นะ
ขอดูเสื้อดีไซน์ใหม่หน่อยดิ
นี่นี่นี่
นี่เฮีย
นี่ตะเข็บอย่างเท่
ดีไซน์แบบนอกตะเข็บ แต่ข้างในทำไมไม่มีตะเข็บ
มันเป็นดีไซน์
เก็บเท่เกิน
ดีไซน์เท่เกิน
เอาไม่ถึง
ในยามค่ำคืนของเดือนธันวาคมที่ฟุกุโอกะนะครับ เป็นช่วงที่เรามา ที่นี่ก็จะมีการจัดงานคริสต์มาส ทั้งมีการตั้งร้านค้าต่างๆ มีการประดับไฟ มีดนตรีมากมาย ซึ่งงานคริสต์มาสที่ฟุกุโอกะก็จัดตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน ถึงปลายเดือนธันวาคมเลย เป็นช่วงที่การมาเที่ยวฟุกุโอกะ คุณสามารถเที่ยวได้ตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืนเลย โอ้ยจะอ้วกแล้วเนี่ย ร้านช็อกโกแลตกวางได้แก้วด้วยนะ เท่าไหร่เก้าร้อยเยนว้าว เช้านี้ก็จะเป็นเช้าแรกที่เราจะได้เที่ยวฟุกุโอกะ แล้วก็จะเป็นเช้าสุดท้ายด้วย ซึ่งทริปในวันนี้ก็สบายๆ ในช่วงเช้าเราจะไปเที่ยววัดดาไซฟุ ส่วนช่วงบ่ายก็จะซื้อของช้อปปิ้ง เพราะเราจะต้องบินกลับไทยในเช้าวันรุ่งขึ้นแล้ว การไปดาไซฟุนั้นก็ง่ายมากๆครับ สามารถนั่งรถไฟฟ้าก็ได้ หรือจะเป็นรถบัสก็ได้ ซึ่งในขาไปเราเลือกเป็นรถบัส สามารถขึ้นได้ที่สถานีฮากาตะ ต่อเดียวถึงปลายทางเลย ใช่ เขาบอกลูบแล้วจะฉลาด แต่ดูหน้าเพื่อนผมดิ ไม่ได้ดูฉลาดขึ้นเลย หน้าเหมือนเขาอยากกินนะ
ใครอยากกินอย่างนี้นะคะ
จากที่เราเห็นกันว่ามีคนต่อแถวสักการะรูปปั้นวัว ซึ่งวัวตัวนี้ชื่อนาเดอุชิ มีความเชื่อกันว่าถ้าเราลูบส่วนไหนของวัวก็จะทำให้อาการบาดเจ็บส่วนนั้นบรรเทาลงได้ แต่ถ้าลูบหัววัวก็จะเป็นคนฉลาดหัวดี มีโชคในการสอบ ก็ไม่แปลกที่เราจะได้เห็นนักเรียนนักศึกษามาที่ศาลเจ้าดาไซฟุเยอะมากๆ
ลองกินดิ
คนก่อน
Milk Green Tea
นี่คือ กรีนปี
Milk Green Tea
อืม
อร่อย
หวาน
ที่ชื่อว่าฟูฟูสุไคชิ จี สาม
ในช่วงบ่ายก็จะเป็น free day กันครับ เดินไปช้อปปิ้งตามอัธยาศัย แต่สุดท้ายเราก็ไปด้วยกันหมดอยู่ดี เราก็ไปกันทาง Canal City ฮากาตะ Station ได้ของบ้างไม่ได้บ้าง แต่สิ่งที่ประทับใจท้ายที่สุดของทริปนี้ก็คือ อาหารมื้อสุดท้าย เพราะว่าในตอนที่เรามาถึงร้าน ร้านได้ติดป้ายไว้ว่าคิวเต็มแล้ว เราก็ได้แต่ยืนหน้าร้านแล้วก็ทำหน้าเศร้าๆ พร้อมกับหาร้านอื่นไปด้วย แต่ทางร้านก็ใจดีครับ ให้เราเข้าไปเป็นกลุ่มสุดท้าย และที่สำคัญร้านนี้เนื้ออร่อยมากๆ
แนะนำเมนูหน่อยครับ
อ๋อ this one
This one.
มิโนโตะเนเตะ มิโนะเนเตะ
และสุดท้ายก็มาถึงวันเดินทางกลับกันแล้ว ข้อดีของเมืองฟุกุโอกะ ซึ่งถือว่าเป็นข้อดีที่โคตรจะดีเลยก็คือ สนามบินที่นี่ใกล้เมืองมากๆ เดินทางสะดวก เราก็คือเรียกแท็กซี่จากโรงแรมไปถึงสนามบินได้เลย ราคาไม่กี่ร้อยเท่านั้นครับ สรุปแล้วทริปนี้สนุกมากๆ ถึงมากที่สุดเลย ถ้ามีโอกาสก็อยากไปด้วยกันอีกครับ
Repeat in the joys and sorrows etched in both hearts, both hearts, hearts unkept.